บ้านน็อคดาวน์ไซส์น่ารักมาก เริ่ม สองแสน ต้นๆ หลังนี้เลยค่ะ สวยใสสไตล์มินิมอล ไซส์ที่เห็นนี้นะคะ ขนาด หกคูณสาม เมตร และไอเดียบ้านดีมากๆ กับคอนเซปต์โปร่งโล่งเย็นสบาย ตัวบ้านสูงถึง สามจุดแปด เมตร เข้ามาด้านในค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห บ้านสวยขาวละมุนละไม ออกแบบและตกแต่งด้วยวัสดุที่ดีกว่ามาตรฐาน แข็งแรงด้วยโครงสร้างเหล็กหนาถึง สอง มิลลิเมตร และใช้หลังคาแบรนด์เด็กครา แผ่นเหล็กอลูซิงค์ที่เคลือบด้วยหินภูเขาไฟ รับประกันความแข็งแรง ห้าสิบ ปี ที่สำคัญนะ เขาบอกว่าน้ำหนักเบาทนร้อนทนฝนไม่บิดงอไม่แตกหักหลุดล่อนอีกด้วย ผนังภายนอกและภายในและแผ่นพื้นจากแบรนด์เชอร่า แข็งแรงกันน้ำทนร้อน ป้องกันการลามไฟ ไร้ปลวกและก็เชื้อรา มีฉนวนกันความร้อนด้วยค่ะ จากดูราวันคูพลัส หนาถึง สอง นิ้ว ทำให้ตัวบ้านเย็นสบาย เหมาะกับอากาศร้อนในไทยมากๆ ตัวบ้านมาแบบพร้อมใช้เลย ทั้งแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ประตูหน้าต่างเป็น ยู พี วี ซี จากแบรนด์ฮอฟเฟน พร้อมด้วยมุ้งกันแมลง ชุดผ้าม่าน และผ้าโปร่งอีก สาม ชุด และด้านบน โอ้โห โคมไฟเพดานสวยมากๆก็มาด้วย ตัวบ้านติดตั้งง่ายค่ะ ใช้เวลาไม่กี่วัน แถมเขารับประกันตัวบ้าน หนึ่ง ปี โครงสร้าง ห้า ปี ใครอยากได้บ้านน็อคดาวน์สไตล์มินิมอลคุ้มๆแบบนี้ จัดเลยค่ะ ที่ at home Buri บริหารงานโดยบริษัทนิธิวัฒน์ เอนจิเนียริ่ง จำกัด ที่มีประสบการณ์กว่า สิบห้า ปี รับรองคุ้มแน่นอน